สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้เราออกจากป่ากันนะครับเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ออกจากบ้านสวนนะครับ เราจะไป เที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ไปกันเลยครับ ครับ วันนี้เราก็ออกจากป่านะครับ ออกจากบ้านสวนมานะครับ เป็นเจ้าป่าเข้าเมืองนะครับ ก็มุ่งหน้าไป มาถึงที่ จังหวัดสุโขทัยแล้วนะครับ ก็ เราจะมาเที่ยวเกาะรูปหัวใจทุ่งทะเลหลวง จังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่ก็เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แห่งเดียวในโลกนะครับ ที่เป็น เกาะรูปหัวใจนะครับ ก็มีโอ้โห นี่ครับ อ่างน้ำเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็มีสนามฟุตบอลของจังหวัดสุโขทัยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางที่ เราได้เข้ามานะครับ นี่นะครับโอ้ยาวไปนู้นเลยนะครับ นี่นะครับ ต้องซูมไปนะครับ เนี่ยเป็นทาง ที่เข้ามานะครับผม นะฮะ ฮะนี่ก็ เราอยู่ที่ อ่างนะฮะอ่างน้ำนะครับ ทุ่งทะเลหลวงนะครับ นี่นะครับ โอ้โหใหญ่มากนะครับโอ้โหพื้นที่ก็น่าจะประมาณโอ้เป็นพันไร่นู่นนะครับ ใหญ่และกว้างมากนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ นี่เราก็ เดินมาที่ทางเข้านะครับ ด้านหน้าของ เกาะรูปหัวใจนี่นะครับผม นะฮะ ทางเข้าก็ นี่นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของทางเข้านะครับผม ก็น่าจะมีที่ตรวจ วัดอุณหภูมินะครับ ตรวจวัด โควิดกันด้วยนะครับผมนี่ นะครับ ครับเราก็เดินเข้ามาอยู่ ด้านในอุทยานแล้วนะครับผม นะฮะ เกาะรูปหัวใจนะครับผมนี่นะฮะ ก็ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับก็ ติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม นะ นี่ก็ เป็นด้านหน้านะครับผมทางเข้านะครับ ก็ต้องเดินนะครับผมเนี่ย ต้องเดินเข้านะครับ ที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็นน่าจะเป็นเจดีย์นะครับผม นะครับ ครับนี่ก็น่าจะเป็นในส่วนของ อ พระพุทธรัตนสิริสุโขทัยนะครับผมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งเกาะ ศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจแห่งนี้นะครับผม นะฮะ โอ้ น่าจะอยู่ที่นี่ ก็น่าจะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยสุโขทัยนะครับผม ก็ คร่าวๆนี่ก็เป็นแผนที่นะครับทุ่งทะเลหลวงนะครับ เกาะรูปหัวใจนะครับนี่นะ นี่ก็เป็น พระพุทธรัตนสิริสุโขทัยนะครับนี่นะฮะ สวยงามมากนะครับนี่นะครับ นี่เป็นยอด องค์พระธาตุนะครับ น่าจะเก่าแก่มากนะครับผม นี่ก็เป็น พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ก็มาเยี่ยมชมสักการะกันได้นะครับโอ้โห เก่าแก่มากสวยงามมากนะครับ นะฮะ ก็ประวัติ โดยคร่าวๆนะครับผม เกาะกลางรูปหัวใจบริเวณทุ่งทะเลหลวงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชมธรรมชาติและ ที่ประดิษฐานพระพุทธรัตนสิริสุโขทัยนะครับ สำหรับพระพุทธรัตนสิริสุโขทัยเป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยนะครับ ก็มีลักษณะงดงามคาดว่าน่าจะสร้างมาจาก สมัยพระ มหาธรรมราชาลิไทยนะครับแห่งกรุงสุโขทัยนะครับ ก็น่าจะ เก่าแก่นะครับร่วมๆเจ็ดร้อยปีนู่นนะครับผม ก็เป็น แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับรูปหัวใจนะครับหรือเรียกโดยทั่วไปว่าเกาะรูปหัวใจนะครับ จากพระราชดำริที่สำคัญสมัยนู้นนะครับผม จึงเกิดโครงการนะครับ สำคัญนะครับโครงการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำทะเลหลวงหรือเรียกว่าแก้มลิงนะครับผม แก้มลิงก็เป็นการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เกี่ยวกับพื้นที่น้ำท่วมนะครับ นะฮะแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ โดยพิจารณาจากธรรมชาติของ ลิงอมกล้วยนะครับไว้ในกระพุ้งแก้ม ได้คราวแล้วมากๆนะครับผม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิบายว่าลิงโดยทั่วไปถ้าเราส่งกล้วยให้ลิงจะรีบรับปอกเปลือกเอาเข้าปากเคี้ยวนะครับ แล้วนำไปเก็บไว้ที่แก้มก่อนนะลิงจะทำอย่างนี้จน กล้วยหมดหวีหรือเต็มกระพุ้งแก้มจากนั้นจะค่อยๆนำออกมาเคี้ยวและกลืนกินในภายหลังนะครับก็ ประวัติโดยคร่าวๆนะครับผม <laughs> ก็บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ นี่นะครับ ก็บริเวณ จุดใจกลาง ทุ่งทะเลหลวงกันนะครับผม ก็ นี่ครับ มี เจ้าถิ่นมาเฝ้านะฮะ เจ้าถิ่นมา ต้อนรับนะครับ นี่ก็ เสียดายนะครับขาด นางเอกสาวนะครับแม่น่าจะมีนางเอก มาร่วม เป็นพรีเซนเตอร์ให้ นะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ชมความงามและก็บรรยากาศ กันไปก่อนนะครับผม <laughs> ครับนี่ก็เป็นทางที่เรา เดินเข้ามานะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ทางตรงมาเลยนะครับ ไกลมากเลยนะครับ นะฮะ ก็ซูมให้ดูกันนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่ครับ อากาศดีมากนะครับ สุโขทัยในช่วงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ลมแรงเลยทีเดียวนะครับผม ใน บริเวณ อ่างน้ำ นะฮะอ่างน้ำทุ่งทะเลหลวงนั่นนี่นะครับผม กว้างมากเลยนะครับ ลมแรงเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ขอขอบคุณสปอนเซอร์ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ร่วมสมทบทุนสนับสนุนในการเดินทางท่องเที่ยว ตามความฝันนะครับเที่ยวให้ครบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับและก็ ขอบคุณที่ร่วม ช่วยเหลือ น้องเหมียวจรจัดน้องหมาจรจัดนะครับ ในชุมชนนะครับของเรานะครับและการทำคลิปวิดีโอ เลี้ยงชีพนะครับเพื่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผม ครับเราก็ได้มาอยู่ ตรงที่ป้ายนะครับผม ก็จะมีทางจักรยานนะครับผม มีป้ายบอกทาง นะครับผมก็ไปท่าน้ำสุขใจ นะครับผม นี่นะ ก็ มาปั่นจักรยาน ออกกำลังกายกันได้นะครับผมที่ ทุ่งทะเลหลวงแห่งนี้นะครับผม นะ ก็โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอย่างมากเลยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ